สวัสดีค่ะ วันนี้นิสสันนอน้ำนะคะ จากนิสสันเอลิสเกษตรนวมินทร์ย้ำนะฮะนิสสันเอลิสเกษตรนวมินทร์แน่นอนครับ วันนี้สาขาใหม่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมสำหรับคันนี้ตัว Star Edition ของเรานะคะ ราคา เก้าแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาตัวนี้นะคะ แน่นอนเขาบอกว่ามี สามร้อย คันในประเทศไทยเท่านั้น แต่ตอนนี้ยังมีอยู่เหลือน้อยมากๆเลยนะคะคันนี้จะเป็นเฉพาะสีดำนะสิ่งที่แตกต่างจากเดิมในตัวท็อปคือตัวนี้เลยค่ะด้านล่างเห็นไหมปกติตัวนี้จะเป็นโครเมียมใช่ไหมจะเป็นโครเมียมตัวนี้เขาก็เปลี่ยนมาเป็นสีดำเพิ่มความสปอร์ตตัวกระจังหน้าตัวนี้สีดำเก๋ๆสปอร์ตสปอร์ตมานะคะถัดมาตัวนี้เหมือนกันครับเรดาร์เซนเซอร์นะคะตัวนี้มีสัญญาณเตือนก่อนการชนและเบรกฉุกเฉินสารพัดไฟของเรานะคะพร้อมระบบ Follow Me Home เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติก็มีตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดรวมทั้งไฟตัดหมอกด้วยซีรีส์ยางเหมือนเดิมนะคะตัวนี้เป็น Continental สองศูนย์ห้าห้าห้า อาร์ สิบเจ็ด บอกได้เลยว่ามันไม่ได้นุ่มมันไม่ได้แบบโอ้โหเหมือนที่เขารีวิวกันนะตัวนี้ซับดีมากๆเลยในการรีดน้ำเวลาฝนตกด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นตัวสติกเกอร์เขาสาดมาสาดมาสาดมาไฮไลท์ของเขาเขาบอกว่าด้านในดูด้านข้างก่อนละกันนะครับตัวนี้มีโลโก้อ่าสติกเกอร์ตัวนี้รุ่นพิเศษ limited เท่านั้นคือรุ่น Star Edition นะฮะสเปคของเขาอย่างนี้เลยหล่อๆถัดเข้ามาด้านหลังมีอะไรกันชนด้านหลังของเราก็จะเป็นสีดำดุดันสปอร์ตมากขึ้นกว่าเดิมตัวนี้ไม่ขี้เหร่นะตัวนี้สามร้อยคันเท่านั้นสำหรับคนที่หลงไหลความเป็นสปอร์ตความเป็นสีดำคันนี้เลยค่ะตัวนี้นี่เลยเขาตัดมาด้วยสปอยเลอร์โอ้โห millennium มันเลยนะฮะสีเงินเงินตัวนี้เก๋ไก่มากตัดสติกเกอร์มาหน่อยนึงเข้าไปดูข้างในว่ามีอะไรพิเศษสำหรับด้านในนะคะสิ่งที่แตกต่างเลยตัว scuff plate ของเราก็เป็นโลโก้ Kicks Star Edition ตัวนี้กันรอยเบาะหนังตัวนี้เป็นเบาะหนังสเปคโรงงานนี่วิปักมาซะ Star Edition ตรงแอร์ตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมเป็นสีดำทั้งหมดเลยเนี่ยภายในว่าจะเป็นคอนโซลหน้าด้านซ้ายประตงประตูของเราทุกสัมผัสเนี่ยนะแม้แต่พี่พักแขนเนี่ยก็มีความสปอร์ตมีความดุดันมากยิ่งขึ้นแต่ออปชั่นตัวนี้ก็คือเป็นตัว วี แอล ตัวท็อปเนาะเพราะนั้นในเรื่องของระบบความปลอดภัยทุกอย่างหรือระบบ e-power หรือตัวเครื่องยนต์ที่ใช้ปั่นไฟเนี่ยก็เป็นแบบตัวท็อปทั้งหมดเลยนะคะระบบอัจฉริยะเหมือนกันทั้งหมดนะคะมี Adaptive มี Cruise Control มี ไอ อาร์ วี เอ็ม มีกล้องรอบคัน มี Wireless Charger โหมดการขับขี่ สามสี่ โหมดตรงนี้ก็ เลือกตามสไตล์เราได้เลยว่าขับเส้นทางไหนอยากสนุกแบบไหนนะคะตัวนี้ก็มีระบบ e-pedal ให้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปพบกับโปรโมชั่นพิเศษในตัวนี้กันค่ะโปรโมชั่นสำหรับเดือนกันยายนแน่นอนเลยสำหรับ Star Edition หนึ่งหมื่นเก้าพั พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนสบายๆ ถึง เก้าสิบหก งวดด้วยกัน แน่นอนฮะในเรื่องของอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เรามีบริการให้นะดาวเริ่มต้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะหรือรับส่วนลดพิเศษ หกหมื่น บาทด้วยกันนะคะจะ สี่สิบแปด งวด หกสิบ งวดก็โทรมาคุยกันได้นะคะสำเนาเล่มรถเก่าพิเศษ สองหมื่น บาท ในกรณีได้สิทธิ์หรือสิทธิ์ข้าราชการ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ตัวนี้แบ่งเป็นรุ่นๆ น้ำจะแจ้งโปรโมชั่นพิเศษเป็นรุ่นๆไปให้นะคะสำหรับตัวนี้แน่นอนเลย มีไม่กี่คันนะตอนนี้เหลือไม่กี่คันในอัตราส่วนลดพิเศษหรืออัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ พบกับน้ำได้ที่นิสสันเอลิสสาขาเกษตรนวมินทร์ค่ะ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า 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 หนึ่ง สี่ สี่ เก้า หรือ ไอ ดี ไลน์ เอ็น เอ เอ เอ็ม หนึ่งศูนย์สองห้า หรือมา test drive กันที่นิสสันเอลิสเกษตรนวมินทร์นะคะ สวัสดีค่ะ